แล้วก็ได้
ครับ มองกล้องครับ ขอบคุณครับ
สนับสนุนร้านค้าอีกหนึ่งร้านด้วยนะครับ
ใช่ ก็ เราพาชมกันสักเล็กน้อยไหมครับแล้วเดี๋ยวจะได้ตัดสัญญาณ
ครับผม
นะครับไปที่ร้านเมนูที่มีขึ้นชื่อนะครับมีของฝากนะครับ มีของฝากจาก ขนมปังหลากหลายไส้นะครับบ้าน
นี่เป็นจากบ้านสกุณาขนมปังบ้านสกุณาเป็นเจ้าใหญ่เป็นเจ้าทำส่งเลย
ขึ้นชื่อ อยุธยา โอ้โห
ก็มีนักเรียนเรียนอยู่ที่นี่ก็คือคนนี้แหละครับ
โอ้โหนะ
ลูกหลานบ้านนี้นะครับมาช่วยจัดขนมปังให้
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
หลายหน้าเลยครับเยอะครับ
ราคาเริ่มต้นที่
กล่อง25 4กล่อง100ครับ
โอ้โหราคามิตรภาพจริงๆนะ
ราคามิตรภาพครับจับต้องง่ายหมดไวไปทีละสี่ละสี่เลยครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ มาที่เมนูนี้ครับขึ้นชื่อของคลอง16
ครับผม ก๋วยเตี๋ยวโอ่งคลอง16ครับเป็นที่รู้จักกันดีวันนี้ยกหม้อก๋วยเตี๋ยว
ครับ
และเครื่องครัวนะครับมาถึงสถาบันอัลฟาลาให้บริการทุกท่านนะครับ
ครับผม
ขอขอบคุณครับนะโดยฮัจยะอามินะโตจินะครับและทีมงานนะครับ
ครับ ครับมาที่ ต่อเนื่องกันเลยนะ
โอ้ ด้านนี้นะครับ
ข้าวเนื้อแดง
ข้าวเนื้อแดงข้าวเนื้อแดง60
ครับ
บาทนะครับกระเพาะปลาโรงเรียนอันนูตพญาสุเรน25นะครับ
ครับ
อาจารย์ยูซุปอาจหารแต่ช่วงนี้ไม่อยู่ไปอุมเราะห์แต่ส่งทีมงานมาให้การสนับสนุนเราตลอดนะครับ
ก็ ใจออกไปอุมเราะห์ที่มา กุ้ยช่ายทอด ของกลุ่มญะมาอะห์มุสลิมบ้านป่า
ครับ
ชุดละเท่าไหร่30 บาทเท่านั้นเอง
30 บาทนะครับนะ
อ๋อ
อ๋อ
40 บาท
40นะครับ
ครับบะหมี่น้ำแดงก็กำลังเดินทางมานะครับ
ครับผม
เคบับไก่น้ำพริก
เคบับไก่
นะฮะน้ำพริกไมมูน3 กล่องร้อยนะฮะแล้วก็ก๋วยจั๊บบ้านเฮงพุ่มนะฮะ
ครับ
มีหลายเมนูนะครับที่50 บาทน้ำตาลสดจากที่ไหนครับ
ก๋วยจั๊บเขาบอกว่าเสร็จแล้วซื้อได้
จอกค่ะน้องจอก
หนองจอกไม่ไกลครับไม่ไกล
แก้วละ25 บาท
แก้วละ25 บาทก็สดชื่นได้นะฮะเรียนเชิญเลยนะครับแล้วก็มาเนื้อย่าง นะครับอสอรุ่นที่29ราคาชุดละ
รุ่นอาจารย์อาลี
รุ่นอาจารย์อาลี
อาจารย์อาลีเรียนอสอ
แน่
เรียนที่อสอนะครับ
อสอ
ห้องอาจารย์เลย
รุ่น 29 นะฮะโอ้โห
ครับ
น้ำตาลสดนะฮะ
อ๋อ
น้ำอัดลมเฉาก๊วยนมสดจากบ้านเจริญสง่าสมอเอก
บ้านอิหม่ามมุฮัมมัดครับ
ล่ะ วันนี้มีน้ำอะไรบ้างครับ
เจ้าถิ่น
มีนมสดจ้ะ มีเฉาก๊วยนมสด ชาไข่มุก เป็นชาไทยกับชาเขียว
ชุดละ30 บาทแน่ราคามิตรภาพเลย
30 บาท ซื้อแล้วไปทานขนมปังได้ครับ
อันนี้อะไรครับ
แล้วคนนี้ใครครับ
ซูยีค่ะซูยีนมสดเลยนะคะเด็กๆทานได้ค่ะอร่อย2ถ้วย50 บาทค่ะ
2ถ้วย50 บาทนะครับก็สแกนจ่ายได้เลยนะครับนะด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะ นะก็มีเนื้อแกว่งตีสามนะออกทูยีจากมัสยิดดารุลอาบิดีนตรอกจันนะเนื้อแกว่งตีสามเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งข้าวหมกไก่ บ้านตามีรายิสนะครับชุดละ50 บาทบางมาจากพื้นที่ไหนครับ
มาจากบางบัวทองครับ
โอ้บางบัวทองโอ้มาขายเสื้อผ้าต้อง สั่งข้าวหน้าเป็ดไปนะ อาจารย์อภิดินมากับผมต่อ ซุกี้ยากี้นะครับว่า ซุกี้ ซุกี้ ซุกี้พร้อมเสิร์ฟยังครับพร้อมเสิร์ฟแล้ว
ชุดละ60 บาทครับ เชิญชวนนะพี่น้องมาอุดหนุนกันนะฮะให้มากๆนะฮะเพราะว่าวันนี้มันผลบุญมากมายนะฮะครับผม พัทยาครับ ครับผม
วันนี้ปิดทะเลมาเอาซุกี้ทะเลมาที่นี่เลยคลอง16ยกทะเลมาที่นี่
นี่ผู้ปกครองนักเรียน
โอมาชาลออ๋อผู้ปกครองนักเรียน
ผู้ปกครองนักเรียนนะครับ
อันนี้เมนูอะไรเอ่ย สลัดแข
สลัดแขก
ก
ผู้ปกครอง
สลัดแขกของผู้ปกครองอันนี้ก็จากพัทยาเหมือนกันโอ้โหหลายเมนูเลยนะฮะ
นักเรียนหญิง
มาแน่นะครับมาอีกมีข้าวหน้าไก่ซอสเทริยากิ ข้าวหน้าไก่เกาหลีผัดไทย นะครับจากครอบครัวอะไรครับ
ครอบครัวรามบุตรค่ะ
แล้วก็ สตือร้านสตือรือร้นและร้านครอบครัวเฉลยสุขนะครับเป็นผัดไทย อ๋อนะครับรามบุตรนะครับผมก็ชุดละ50 บาทนะครับด้วยความยินดีเป็นยิ่งเลยนะครับมีอีกหลายๆเมนูนะครับชาใต้ แม่ชักโชว์เลยอ้อเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะแล้วก็ข้าวซอยฮัจญียูนุสวีระชัยเป็นข้าวซอยไก่ ชุดละ50 บาทพร้อมแล้วนะครับก็มาลิ้มชิมรสได้นะครับเกี๊ยวซ่าบ้านเสือสมิงนะครับ เป็ดย่างข้าวหน้าเป็ด บังกี โซเฮงนะฮะแล้วก็ท่านอิหมัมเชิญชวนมาร่วมงานอัลฟาลากันสักเล็กน้อยครับ
โอ้โหผมอีกแล้ว อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้อง ที่รับชมรายการของอัลฟะลาห์อยู่นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับมาร่วมงาน นะครับ วัน วันนี้เป็นพิธีเปิดอาคารเรียนก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยก็เปิดสอนมาหลายปีแล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะครับ แล้วก็บรรดาผู้ปกครองนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการส่งลูกหลานของท่านนะครับมาร่วมงานในวันนี้นะครับมาร่วมกันบริจาคตามที่ท่านจุฬาได้ ให้โอวาทนะครับในช่วงของพิธีเปิดงานเมื่อตะกี้นี้นะครับ ก็หวังว่าพวกเราเนี่ยจะมาช่วยเหลือกันนะครับ ทำเพื่อ ดุนยาและก็อาคิเราะห์ด้วยนะครับก็หวังว่างานในวันนี้ท่านพี่น้องทั้งหลายนะครับจะมาร่วมกันนะครับ ในการส่งเสริมกิจการของศาสนาอิสลามนะครับผ่านการศึกษาผ่านสถาบันการศึกษาและก็ผ่านผู้ที่ จะถ่ายทอดนะครับ ผู้ที่จะรับการถ่ายทอดก็คือนักเรียนของเราต่อไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
คุณดร.มูซาเรียนเชิญฮัจญีอันวัดเชิญชวนกันสักเล็กน้อยครับ
ครับก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับบรรดาพี่น้องเราที่มาร่วมงานอัลฟาละห์นะครับผมคิดว่าอาหารวันนี้เนี่ยนะครับเราอิ่มท้องนะครับสตุ้งสตางค์ที่เราออกไปนั้นก็ไปเป็นภาคผลบุญที่พี่น้องเราที่จะได้อย่างท่านจุฬาได้ให้โอวาทเมื่อกี้นี้นะครับว่าภาคผลบุญนั้นเนี่ยนะครับที่เราเข้ามาในงานนั้นภาคผลบุญก็เหมือนกับเราได้เปิดบัญชีเอาไว้นะครับเมื่อเราจ่ายอาหารไปแล้วนะครับเราอิ่มท้อง เงินเหล่านี้ก็จะไปสนับสนุนกับศิษย์นะครับอัลฟาละห์ครับภาคผลบุญนั้นก็จะหลั่งไหลมาสู่ตัวเราเช่นกันนะครับในวันนี้ก็อยากที่จะเชิญชวนพี่น้องเรานะครับแล้วก็กลับไปนะครับพี่น้องเรามาวันนี้2คนนะกลับไปบ้านไปชวนพี่ชวนน้องแล้วก็ชวนคนคลอง14คลอง15คลอง13คลอง16อะไรนี่นะฮะชวนกันนะฮะมาร่วม น้ำใจนะครับอัลฟาละห์ในวันนี้นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่น้องเรานะครับอย่างท่านจุฬาท่านได้ให้โอวาทเมื่อกี้นี้นะครับว่า เป็นส่วนสำคัญที่จะขับเคลื่อนให้เด็กศาสนาของเรานั้นเนี่ยนะครับได้รับความรู้เพื่อที่จะไปเผยแพร่นะครับศาสนาดังกล่าวนี้ไปแก่ลูกหลานของเราในวันภายภาคหน้านะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องของเราทุกท่านนะครับอาหารวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมี50กว่าเมนูใช่ไหมอาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้พี่น้องเรานะครับเดินอาหารทุก63 เมนูนะช่วยกันเดินช่วยเดินดูกันทุกร้านนะครับจับจ่ายวันนี้มากันแล้วนะครับพยายามถ้าวันนี้กระเป๋าตังค์มันหมดนะก็กลับไปบงไปบ้านนะครับพี่น้องไป ช่วงเย็นเรามียันถึงกี่3 ทุ่มนะครับพี่น้องนะครับวันนี้เรายังมีเวลาอีกมากมายเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็อยากที่จะกราบเรียนพี่น้องเรากลับไปบ้านนะครับไปบอกพี่บอกน้องกันนะครับคลอง15คลอง10คลองเอาตั้งแต่13เลยเพราะฉะนั้นผมอยู่13นะครับวันนี้ก็ถือโอกาสมาต้อนรับท่านจุฬานะครับเพราะว่าต่อไปข้างหน้านี้ท่านจุฬาก็จะมาใช้ประโยชน์ในที่ของเราสร้างมหาวิทยาลัยนะครับนานาชาติก็อินชาอัลลอฮ์ช่วยกันขอดุอาในตรงนี้ด้วยนะครับเรา มีที่เราก็อยากที่จะให้ท่านจุฬาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับเพื่อให้ลูกหลานของเรานั้นเนี่ยได้มีที่เรียนมหาวิทยาลัยอนาคตข้างหน้านะครับลูกหลานของเราที่เรียนอยู่ที่อัลฟาลานะครับต่อไปถ้าเราอยากจะไปเรียนระดับชั้นปริญญาตรีนะครับเราก็สามารถที่จะเรียนต่อในประเทศไทยเราได้นะครับอันนี้ก็ขอฝากกับพี่น้องครับครับอันนี้ก็ขอเพียงใช้เสียงเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับเชิญครับขอบคุณฮัจญีอันวัดเรื่นสุขครับ
ประชาสัมพันธ์นะครับขอขั้นรายการประชาสัมพันธ์ถึงนักเรียน อันฟะละห์ ที่อยู่แผนกเก็บจาน ล้างจาน นักเรียนอันฟะละห์ที่อยู่แผนกเก็บจานล้างจาน ไปพบกับอาจารย์ยะยาชิมวิเศษที่โซนล้างจานนะครับตอนนี้เลยนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เลยนะครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับเราเดี๋ยวให้อาจารย์อภิรินได้พักตามอัธยาศัยสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตยำสามกรอบโรตี จากบ้านอามัดต่อเฮดคลอง18ชุดละ4อ๋อมี40 30มีหลายราคานะครับ โอ้โหขนมจีนน้ำยาน้ำพริกกำลังเดินทางมา โรตีขึ้นอัลฮัมดุลิลละครับนี่สวนภู ที่ไหนครับ บางบัวทองเลย เชิญชวนสักน้อยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์จ้ะอีกสักพักหนึ่งนะเราจะมีโรตี เชื่อมแล้วก็ขนมจีนน้ำพริกน้ำยาเราเป็นคนบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีแต่เรามาช่วยขายนะจ๊ะ จ้าอัสสลามุอะลัยกุมจ้า
ครับยะซากิลละคอยรอนนะครับมีนอกจากนั้นแล้วก็บ้านพนัสนาวันโดยฮัจญีกอเซมพุ่มเพชรผลไม้โอ้โห ที่ขึ้นชื่อของบ้านพนัสนาวันก็ขนุนนะขนุนนี้ชุดละเท่าไหร่ครับ30 บาทราคาย่อมเยาวมากหาทานยากแล้วก็ปอกแล้วด้วยนะฮะพร้อมที่จะนำ ทานที่นี่และกลับบ้านผลไม้นี่ก็ชุดละ30 บาทผลไม้ โอ้โหบ้านพนัสนาวันด้วยขออนุญาต หวานกรอบนะครับอัลฮัมดุลิลละครับสดชื่นนะฮะ มีผลไม้อะไรบ้างแนะนำเลยครับ
มีชมพู่แล้วก็องุ่นไซมัสค่ะแล้วก็จะมีแอปเปิลแล้วก็ส้มค่ะแล้วก็มีฝรั่งพร้อมทานค่ะปอกแล้วค่ะ หวานเหมือนแม่ค้าเลย
ครับผมก็ชุดละ30 บาทผลไม้ทุกชนิดนะฮะชุดละ30 บาทก็มาอุดหนุนกันได้มาที่มีสาคูลำไยเปียกนะครับข้าวเหนียวขนมไทยบ้านโต๊ะบุญตอนนี้ก็เป็นของ สองเอียดานีบานาตนะฮะมีเมนูอะไรกันบ้างครับเด็กๆ
มีครอฟเฟิลค่ะ แล้วก็อิตาครอฟเฟิลมีหน้ากล้วยฝอยทอง นูเทลล่าค่ะ สตรอเบอรี่ค่ะ 30 บาทเท่านั้นค่ะ อิตาเลียนโซดามีแอปเปิลเขียว สตรอเบอรี่ blue lemon บลูเบอรี่ค่ะ แดงโซดาเขียวโซดาค่ะ
โอ้โหเยอะแยะเลยมีราคาบอกทุกอย่างตรงร้านของ สองเอียดาดี บานาตชุดละ30 บาทเท่านั้นนะครับก็มาให้กำลังใจกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปที่จุดน้ำชาและจุดรับบริจาคนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้รับเกียรติ จากผู้มีเกียรติเริ่มทยอยมารวมถึงท่านผู้ปกครองนะครับที่พาที่กุลบุตรกุลธิดาของท่านได้ศึกษาที่อัลฟาละห์ศาสนวิทย์นะฮะนอกจาก จ่ายเป็นเงินสดแล้วจะโอนเข้าบัญชีเพื่อที่จะได้ สนับสนุนการ ศึกษาของสถาบันอัลฟาละห์ศาสนวิทย์ผมพาให้ท่านทั้งหลายไปที่จุดทานน้ำชารับรองทานน้ำชาของอัลฟาละห์ศาสนวิทย์นะครับซึ่งได้เปิดรับรองตอนนี้พร้อมแล้วนะครับที่จะให้ท่านทั้งหลายได้ดื่มเครื่องดื่มนะครับที่ของอัลฟาละห์ศาสนวิทย์ตอนนี้น้ำชาพร้อมแล้วนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ ตอนนี้นะครับจุดดื่มน้ำชารับรองน้ำชาตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับอีกสักครู่หนึ่งก็ได้พร้อมที่จะเสิร์ฟด้านท่านทานริมนาเลยนะ ปอเนาะ ที่นี่เป็นปอเนาะกลางนาบรรยากาศคลาสสิกนะฮะวิวหลักล้านเหมือนกันบรรยากาศธรรมชาติใน วันหยุดสุดสัปดาห์ของหลายๆคนนะครับแล้วก็มีในช่วงนี้นะครับเอาละครับผมก็คงขออนุญาตที่จะตัดสัญญาณเบรกกันสักครู่หนึ่งแล้วก็กลับมากันอีกครั้งใน ช่วงของหลังละหมาดฟัรดูซูรีนะครับกับกิจกรรมของโรงเรียนเจริญอิสลามบ้านสมอเอกนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง Ameer Channel ซึ่งเป็นแม่ข่ายให้กับอัลฟาละห์เพจของอัลฟาละห์ศาสนวิทย์นะครับเรียนเชิญนะครับงานของเราจัดกัน2วันด้วยกันนะครับที่คลอง16นะครับ อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับคลอง16สมอเอกอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้ผมคอยรุดดินเด่นประภา พักกันสักครู่แล้วก็มาพบกันอีกครั้งในช่วงของหลังละหมาดฟัรดูซุฮ์ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณครับ